มิอาจห้ามรัก โดยจันฉาย บทที่ 26 มินตราเดาได้ว่า สาวสูงศักดิ์บุกมาถึงห้องขนาดนี้ คงต้องการที่จะมาสำรวจ ความเป็นอยู่ของคู่รักตัวเอง มันเจ็บลึกๆ อยู่ภายใน เมื่อตัวเองกลับกลายเป็นมารขวางทางรักของพวกเขา แต่ก็ไม่คิดจะแสดงอาการออกไปให้ใครเห็น เลยเดินออกไปเพื่อจะรับลูกมาอาบน้ำ คุณเบลจะอาบน้ำให้น้องพีเหรอคะ ค่ะ งั้นให้หญิงช่วยนะคะ หญิงอยากเรียนรู้ค่ะว่าการเลี้ยงลูกเป็นยังไง เวลามีเป็นของตัวเองจะได้ไม่ลำบากไงคะ และถ้าจะให้เดาต่อ สาวสูงศักดิ์ก็อาจจะอยากเรียนรู้การเป็นแม่บุญธรรมด้วย มินตาขัดใจไม่น้อย แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ ได้แต่เหลือบสายตาไปค้อนให้ คนที่ยืนมองอยู่เงียบๆรู้สึกอึดอัดแทน แล้วแต่คุณหญิงค่ะ น้องพีมาอาบน้ำกันนะครับ จะได้เข้านอน งั้นขอให้หญิงกับคุณเพชรช่วยทำอะไรก็บอกได้นะคะ คุณเบล เราสองคนเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงค่ะ คงต้องฝากตัวเป็นลูกศิษย์มือโปรอย่างคุณเบลแล้วล่ะค่ะ มินตราไม่พูดอะไรนอกจากรีบอุ้มลูกเข้าห้องน้ำ วางลูกลงในอ่างน้ำอุ่นอยู่ในนั้นครึ่งหนึ่ง แล้วก็อาบน้ำให้ลูกด้วยความเคยชิน แต่ที่ไม่ชินก็เห็นจะเป็นสองคนที่ยืนคอยลุ้นอยู่ข้างๆ คุณเพชรส่งสบู่ให้คุณเบลสิคะ เดี๋ยวหญิงจะคอยเปิดน้ำเพิ่มให้นะคะคุณเบล คุณเพชรส่งผ้าเช็ดตัวให้คุณเบลสิคะ คุณเพชรรีบไปเปิดประตูให้คุณเบลสิคะ เดี๋ยวน้องพีหนาวแย่ และอีกหลายคำสั่งจากสาวสูงศักดิ์ที่มินตรา เห็นว่าเขารีบทำตามโดยไม่มีข้อแม้ ทั้งทางที่ปกติแล้ว เขาไม่เคยหยิบจับอะไรเลยด้วยซ้ำ นั่นบอกได้อย่างดีว่า ถ้าแต่งกันไปแล้ว เขาคงจะเอาอกเอาใจภรรยายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด พอคิดไปถึงห้วงเวลาที่เคยมีด้วยกัน เขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นความรักทำให้เธอหูหนวกตาบอดไงเบล มันไม่มีคำไหนเหมาะกับผู้หญิงใจง่ายอย่างเธอมากไปกว่าคำนี้อีกแล้ว มินตรา แล้วตอนนี้เธอก็อยากให้ทั้งสองออกไปจากห้องเต็มที เพราะลูกเริ่มงอแงแล้ว นั่นแปลว่าง่วงมากแล้วหิวนมด้วย มัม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 นมนม แถมยังบอกอย่างโจ่งแจ้ง ด้วยคำพูดมือป้อมๆก็ตบตรงอกแม่ น้องพีเป็นอะไรหรือคะคุณเบล ง่วงแล้วก็หิวนมละค่ะ ใกล้จะ2 ขวบแล้วยังกินนมอยู่หรอคะ แต่ก็ดีนะคะน้องพีจะได้แข็งแรงค่ะ งั้นเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะคุณเพชร คุณเบลจะได้ดูลูกตามลำพัง ครับ มินตรารู้สึกโล่งใจที่ทั้งสองไปได้สักที แต่มีความคลางแคลงใจ พวกเขาจะไปไหนกัน บางทีเขาอาจจะไปนอนคอนโดเหมือนเคย หรืออาจจะแค่ไปส่งคนรักเท่านั้น แต่ก็พยายามไม่คิด แล้วรีบเอนตัวลงนอน เพื่อให้ลูกน้อยได้ดื่มนมอย่างสบาย แม้ตัวเองจะหาความสบายใจไม่ได้เอาเสียเลยก็ตาม คำถามต่อมา เขาจะกลับมานอนห้องนี้หรือเปล่า เขาจะไปนอนที่ไหนถ้าเขาไม่มา เธอควรจะดีใจถึงจะถูกนี่นะ ในใจนั้นมันก็ยังรู้สึกเจ็บได้อีกเช่นกัน เพียงแค่คิดว่าเขาคงจะอยู่กับคนรักของเขาเท่านั้น การได้อยู่ร่วมโลกใบเดียวกันมันรู้สึกเจ็บได้มากพอเลยทีเดียว แต่การได้อยู่ร่วมบ้านกันในขณะนี้ มันรู้สึกเจ็บยิ่งกว่าอีกเป็นหลายร้อยเท่า แล้วการได้มาอยู่ร่วมห้องกัน แม้จะไม่ได้ร่วมเตียง แต่มันก็ช่างสร้างความเจ็บช้ำในใจได้เป็นล้านเท่า มินตาเฝ้าถามตัวเองเสมอว่า ชาติที่แล้วเธอทำกรรมอะไรไว้ ชาตินี้ถึงได้ต้องมาพบกับความเจ็บช้ำกับรักอย่างนี้ บอกตัวเองว่าไม่ให้รัก ห้ามรัก แต่ลึกๆมันก็ยังทำไม่ได้ มินตราคว้าผ้าขนหนูผืนเล็ก ของลูกที่อยู่ใกล้ตัวมาเช็ดน้ำตา ที่หยดลงไปหาผิวอ่อนของลูกคล้ายๆ ลูกจะรับรู้ความเจ็บปวดของแม่ เหมือนทุกครั้ง เพราะลูกหยุดดูดนม แล้วจ้องมองแม่ตาแป๋ว มือบนป้อมข้างซ้ายยกขึ้นมาทาบกับอกแม่ คล้ายจะปลอบให้แม่หายเจ็บช้ำก็ไม่ปาน น้องพีเป็นห่วงแม่เหรอครับ แม่ไม่เป็นอะไรนะลูกแม่ แม่จะทนเพื่อลูกของแม่ให้ถึงที่สุดนะครับ แม่รักน้องพีมากนะลูก แม่และน้องพียิ่งกว่าอะไรทั้งหมด น้องพีรักแม่ไหมครับ เธอคว้ามือลูกมาแนบข้างแก้ม และสัมผัสลูกด้วยความอ่อนโยน ริมฝีปากบางๆน้ำเสียงที่ส่งไปหาลูกนั้นสั่นเครือ ส่วนน้ำตาก็ไหลรินออกมา เมื่อคิดขึ้นได้ว่าเขาช่างเฝ้าแต่สร้างความเจ็บช้ำให้เธอไม่มีที่สิ้นสุด นี่ใช่ไหม คือเหตุผลที่แม่ใหญ่ขีดเส้นเอาไว้เธอ แม่ใหญ่คงรู้ว่านอกจากเธอจะเป็นฝ่ายสูญเสียทุกอย่าง เสียงเคาะประตูเบาๆเรียกให้หญิงสาว รีบใช้ผ้าขนหนูลูกมาเช็ดน้ำตาอีกครั้ง และไม่แม้แต่จะมองไปยังทิศทางที่เขากำลังเดินเข้ามา เธอเฝ้าคิดและขออย่าให้เขาเดินมาใกล้เลย เพราะไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตา ดูเหมือนครั้งนี้คำภาวนาจะเป็นผล เพราะเขาเดินไปห้องเสื้อผ้า แล้วก็เข้าห้องน้ำไป ตัวเธอเองรู้สึกโล่งใจขึ้น รีบคว้าผ้าห่มมาคลุมให้ทั้งตัวเองและลูก จัดหมอนให้ลูกอยู่ในท่าที่นอนเพราะรู้ดีว่า ลูกมักจะหลับคาอกทุกค่ำคืน ส่วนตัวเองก็ตั้งใจจะนอนตะแคงหันหลังให้เขาแบบนี้ทั้งคืน แม้จะเหนื่อยหรือเมื่อยยังไงก็ตาม ความโล่งใจ ที่มีนั้นเดือดหายไปเมื่อเขาเดินเข้ามาอีกครั้ง เบลครับหลับหรือยัง ลูกกินนมเสร็จหรือยัง จะให้พี่ เปิดไฟห้องไว้ไหม มินตารู้สึกไม่ชอบน้ำเสียงนุ่มนวลของเขาแบบนี้ ดูเสแสร้งแกล้งทำเสียเหลือเกิน และไม่อยากแม้แต่จะอ้าปากคุยด้วย แต่ก็จำต้องทำ เลยตอบออกไปเสียงแผ่วเบา และด้วยน้ำเสียงห่างเหิน ราวกับคนไม่รู้จักกันไม่ต้องค่ะ งั้นพี่เปิดไฟหัวเตียงฝั่งนี้ไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเบลจะหลับก็หลับได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ลุกมาปิดเอง ครั้งนี้หญิงสาวเลือกที่จะเงียบ เพราะไม่อยากคุยอะไรทั้งนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงถอนหายใจของชายหนุ่ม นั่นบอกได้ว่าเขาคงรำคาญที่ต้องอยู่ร่วมห้องกับเธอเต็มที และคงจะดีกว่ามาก ถ้าเขาได้อยู่กับคนรักของเขาเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะอยากได้ลูกทำไม ในเมื่อก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดด้วยซ้ำ พอคิดถึงคนรักของเขา ภาพที่ปรากฏในความคิด มันคือภาพที่ลูกของตัวเอง ที่เล่นอยู่ในสนาม เมื่อตอนเย็นอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้ว่าผู้หญิงตรงหน้าลูกนั้นเป็นใครก็ลอยเข้ามาทำร้ายจิตใจอีกแล้ว ได้แต่หวังเอาไว้ว่าวันนี้คงจะเป็นวันแรกและวันสุดท้าย ที่สาวสูงศักดิ์มาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ลูกของเธอ แต่ดูเหมือนว่าสาวสูงศักดิ์ยังไม่รู้ความต้องการในส่วนลึกของคนเป็นแม่ อย่างเธอเอาเสียเลย เพราะวันต่อมาหญิงสูงศักดิ์ก็มักจะแวะเวียนเข้ามากินข้าวเย็นแล้วก็เล่นกับลูกน้อยของเธอทุกค่ำ และมีเขานั่งอยู่ไม่ห่างพยายามกระแสะเข้าใกล้ลูกด้วยกัน วันละเล็กวันละน้อย มันคงเป็นแผนการของทั้งสองอย่างไม่ต้องสงสัย คุณแม่ใหญ่ดูสิคะ หญิงนับดาว เข้ากับน้องพีได้ดีเหมือนเป็นแม่ลูกกันเลยนะคะ คุณเพชรก็เฝ้านั่งอยู่ข้างๆ เผื่อให้น้องพีได้ทำความคุ้นเคย ยิ่งดูก็ยิ่งเหมือนพ่อแม่ลูกกันนะคะ คุณหญิงเห็นตามที่ดิฉันเห็นไหมคะ เสียดายนะคะ ถ้าเป็นจริงคนเป็นแม่อย่างดิฉันคงได้ปลื้มมากกว่านี้ คุณหญิงวานีได้ยินไม่ได้ค้านอะไร ได้แต่ส่งยิ้มให้ เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าลูกชายไม่หันไปมองสาวคนไหนมากไปกว่าหนูมินตรา มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถึงตอนนี้ก็สามารถสรุปได้ว่าลูกชายของเธอน่ะรักมินตราจริงๆ มันเป็นเรื่องพรหมลิขิตค่ะคุณหม่อม แหม คุณพี่คิดไปแบบนั้นเลยนะคะ ดิฉันพูดมาจากความเสียดายนะคะ ถ้าสองคนเขามีใจให้กัน เด็กน่ารักอย่างน้องพีก็น่าจะเกิดเป็นลูกหญิงนับดาวได้นะคะ จะได้มีเชื้อเจ้ากับเขาบ้าง มินตรามักจะหนีขึ้นมารอลูกอยู่บนห้อง โดยเฉพาะวันไหนที่มีแขกพิเศษมาร่วมโต๊ะอาหารด้วย ก็มักจะมีคำพูดเหล่านี้เข้าหูให้ได้เจ็บช้ำเสมอๆ รวมทั้งคำของหม่อมจินดาที่มักจะกระแทกความรู้สึกเธอได้เป็นอย่างดี หม่อมจินดามักจะเอ่ยคำว่าเสียดายให้ได้ยินทุกครั้ง เวลานั่งกินมื้อเย็นร่วมโต๊ะกัน ทุกครั้งที่แขกพิเศษมาร่วมรับประทานอาหารเย็น มันก็ช่างเป็นการทำร้ายจิตใจเธอเสียเหลือเกิน และแขกพิเศษก็ขยันมากันได้ทุกวี่ทุกวัน ราวกับจะย้ำให้รู้ว่า ตัวมินตราเองอย่าได้หลงดีใจ ที่ได้กลับมาอยู่บ้าน อย่างดีก็เป็นได้แค่แม่ของลูกที่พี่เพชรไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเท่านั้น และวันนี้ภาพที่เห็นก็สามารถยืนยันให้แล้วว่า การพาคนรักมาร่วมเป็นสักขีพยานในการถอดชื่อคุณกิตออกจากสูติบัตร แล้วใส่ชื่อพี่เพชรเข้าไปแทน วันนี้หญิงดาวกับคุณกิตอย่าเพิ่งกลับนะ อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อน ถือเป็นการเลี้ยงขอบคุณที่คุณกิตอยู่ดูแลน้องพีแทนพวกเรามาเป็นปีๆ อย่าปฏิเสธนะคะ มินตรารู้ดีว่าคุณกิตคงมีความอึดอัดไม่น้อย และก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลย จำเป็นต้องตอบรับคำเชิญระหว่างที่รอ ป้าพุธกับป้าชื่นทำอาหารกว่าจะเสร็จ หนูเบลช่วยพาหญิงดาวกับคุณกิตไปนั่งที่ศาลาก่อนแล้วกันนะลูก แม่ใหญ่ขอขึ้นไปอาบน้ำก่อน เหนียวตัวจะแย่ พ่อเพชรจะขึ้นไปอาบน้ำเหมือนแม่ก็ได้นะ ผมขอเข้าไปนั่งทำงานในห้องทำงานสักหน่อยนะครับแม่ใหญ่ ความจริงตั้งแต่กิจมากระทั่งถึงเวลานี้มินตายังไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาตามลำพังเลยแม้แต่น้อยครั้งนี้แม่ใหญ่ก็ส่งสาวสูงศักดิ์มาเป็นตัวขวางไว้ เลยไม่รู้จะทำยังไงนอกจากส่งลูกให้กิจอุ้มตามที่ลูกร้องขอเพราะไม่ได้เจอหลานมาเกือบ2 เดือนแล้วส่วนตัวเองก็เดินนำคนทั้งสองไปยังศาลาริมสระน้ำ มัมมัมย่อยย่อย หนูน้อยยื่นมือออกไปบอกว่าขอของกินที่อยู่ตรงหน้า บอกแม่แล้วทำมือขอเพราะเห็นผลไม้กล่องพลาสติกที่ลุงเอามาฝากจากบ้านสวน ลุงเห็นถ้าหลานทำมือเหมือนอย่างที่เคยทำเมื่อตอนอยู่ด้วยกันจะรีบเปิดกล่องผลไม้จนแทบไม่ทัน ปากก็คุยกับหลานไปด้วยจมูก ก็ก้มไปหอมแก้มหลานต่อหลายๆครั้งเห็นถึงความรักและสายใยที่ชายคนนี้มีให้กับลูกตัวเอง ลุงคิดไว้แล้วว่าน้องพีต้องอยากกินแน่ๆเลยลุงเลยให้ป้าแม่บ้านปอกมาให้เลยนะคะเป็นไง อยากกินละสิลุงมีแบบยังไม่ปอกมาฝากด้วยนะลุงยังมีชมพู่ในสวนที่ลุงปลูกเอาไว้ให้น้องพีอีกนะ วันนี้ออกลูกเต็มต้นเลยลุงเอามาฝากน้องพีด้วยนี่ไงอยู่นี่ ดีใจไหมครับคนหล่อของลุง รู้สึกว่าน้องพีจะติดคุณกิจจังเลยนะคะอยู่ที่โน่นคงได้เล่นด้วยกันทุกวันใช่ไหมคะ หญิงนับดาวเอ่ยถามถึง เป็นการสนทนากับแขกที่มารู้จักกันในวันนี้ ด้วยเสียงที่นุ่มนวลและมีความเป็นกันเองมือก็หยิบกินผลไม้ 2-3 ชิ้น ที่กิจยื่นจากกล่องส่งให้เข้าปากชิมและรับรู้ถึงรสชาติได้ถึงความอร่อยมากๆไม่เชิงติดผมหรอกครับแต่ส่วนใหญ่เวลาคุณเบลจะออกไปไหนผมก็จะเป็นคนพาเธอไป คอยช่วยอุ้มน้องพีบ้างพาน้องพีเดินเล่นบ้างในเวลาที่คุณแม่ของน้องต้องทำธุระนะครับ กิจอธิบายโดยละเอียด สองแขนก็คอยปกป้องหลานน้อยที่ต่อแต่เดินเล่นวนเวียนอยู่กับเขาอย่างสนิทชิดเชื้อ ในสายตาของสาวสูงศักดิ์ที่มองอยู่อย่างไม่คลาดสายตา แถมยังได้ลงชื่อเป็นพ่อคนแรกของน้องได้อยู่กับคนที่ใจดีด้วยแบบนี้ ไม่ติดคุณกิจได้ยังไงจริงไหมคะ คุณเบลแล้วบทสนทนาได้หยุดลงชั่วคราวเมื่อทุกคนเห็นหม่อมจินดาถือถาดมาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอดีข้างในครัวยุ่งๆกันแม่เลยยกน้ำมาให้แทน อีกสัก20 นาทีป้าพุธน่าจะตั้งโต๊ะเสร็จนะคะหลังจากวางถาดน้ำเสร็จหม่อมจินดาก็ถือโอกาสตีสนิทกับคุณกิตราวกับรู้จักกันมานานนับปีพอวางถาดน้ำให้ทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะกลับขึ้นตึกไป มินตราไม่เข้าใจว่าคุณหม่อม จะพูดจาอะไรให้เธอรู้สึกระคายความรู้สึกได้อีก แต่ก็มั่นใจว่าตัวเองคงรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ อุ๊ย หลานพีของป้าหญิงหม่ำหม่ำอะไรอยู่คะลูก น่าอร่อยจัง แล้วดูนั่นสิ ติดคุณกิตอย่างกับเป็นพ่อลูกกันเลย แสดงว่าตอนอยู่ด้วยกันคุณกิตต้องเอาใจเก่งแน่ๆเลยใช่ไหมคะ มินตราพยายามไม่ให้ความคิดด้านลบของเธอทำงาน รู้สึกว่าหม่อมจินดาพยายามนำคุณกิต ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเธอในทางชู้สาวมากกว่าคนรู้จักหรือเจ้านายกับลูกน้อง แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ปล่อยให้สถานการณ์นี้ไหลไปตามสถานะของผู้คน เธอคิดว่า ห้ามความคิดและห้ามปากใครไม่ได้ ตัวเองก็ต้องทำใจด้วยเช่นกัน คุณเพชรดูสิคะ น้องพีน่ะ ติดคุณกิตอย่างกับอะไรดี หม่อมป้าเห็นมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว จนถึงตอนนี้ก็ไม่ยอมห่างไปไหนเลยนะคะ หม่อมป้าจะขอบอกคุณเพชรไว้ก่อนนะคะ ระหว่างคุณกิตจะเรียกคะแนนนิยมจากน้องพีได้มากกว่าคุณเพชรนะคะ นี่ถ้าไม่บอก หม่อมป้าคงต้องเข้าใจว่าน้องพีน่ะเป็นลูกคุณกิตมากกว่าลูกคุณเพชรแน่นอนเลยค่ะ มินตราไม่คิดที่จะตอบโต้คำของหม่อมจินดา ตั้งแต่อยู่ในห้องอาหาร แม้จะไม่ชอบใจเอามากๆก็ตาม กิตเองก็รู้สึกแปลกๆกับประโยคนี้ เลยหันไปทางมินตรา ก็เห็นนั่งเงียบไม่แสดงกิริยาใดๆออกมา แต่นั่นก็มากพอที่จะทำให้เขารู้ว่าหญิงสาวที่เขารู้จักอึดอัดอยู่ไม่น้อย อย่าคิดแบบนั้นเลยครับ คุณหม่อม เพราะยังไงเลือดก็ข้นกว่าน้ำอยู่วันยังค่ำครับ อีกหน่อยคุณเพชรอยู่กับน้องพีบ่อยๆคราวนี้ขี้ค้านจะเบื่อเลี้ยง อีกอย่างหน้าผมกับหน้าน้องพีน่ะคนละพิมพ์เลยครับ แต่คุณเพชรน่ะไม่ต้องบอกใครๆเห็น ใครๆก็เดาได้แล้วครับว่าลูกใคร มินตาอยากจะขอบคุณคุณกิตสักล้านครั้งที่ช่วยกู้หน้าและศักดิ์ศรีไว้ให้ได้เป็นอย่างดี แต่ก็ มิได้แสดงกิริยาอะไรออกมานอกจากมองหน้าแล้วยิ้มบางๆให้ แล้วก็หันไปตักข้าวเข้าปากของตัวเอง เดี๋ยวคุณกิตรับประทานอาหารเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งกลับนะคะ ออกไปเดินเล่นที่สนาม ลมพัดเย็นๆกันก่อน เดี๋ยวแม่อยากจะให้คนยกชากาแฟไปให้ที่สนามเลยนะ อีกอย่างจะได้อยู่เล่นกับหลานพีนานๆหน่อย ลายนี้ตอนเย็นมักจะออกไปเดินเล่นแทบทุกวัน คุณหญิงรีบแก้ไขสถานการณ์ ได้ครับน้องพีชอบถอดรองเท้าเดินในสนามครับ อยู่ที่สวนก็จะเล่นกับผมแทบทุกเย็น ตอนที่คุณเบลเตรียมข้าวให้ป้อนหนุ่มน้อยนะครับ เชื่อค่ะ เพราะเห็นทุกวันเหมือนกัน เด็กอะไรไม่รู้ชอบเดินเท้าเปล่า งั้นเราไปกันเลยไหมคะ คุณเพชรหญิงก็อิ่มแล้วเหมือนกัน หม่อมราชวงศ์หญิงนับดาวหันไปถามให้คนข้างๆ พร้อมคว้าแขนแล้วลากแขนของเขาไปด้วยกัน เดี๋ยวครับคุณหญิง ผมต้องไปทำงานต่อก่อนครับ เมื่อกี้ทำค้างไว้ยังไม่เสร็จ ถ้าคุณหญิงจะกลับก็ให้คนไปตามนะครับ ผมจะไปส่ง ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้หญิงให้ที่บ้านมารับก็ได้ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ จะดีหรอคะ วันนี้รบกวนคุณหญิงมาตั้งแต่เช้า งั้นเดี๋ยวแม่ใหญ่ให้นายทศไปส่งก็ได้ พ่อเพชรทำงานต่อตามสบายเลยลูก งานเยอะไม่ใช่หรอช่วงนี้ เห็นคุณเลขาบอกว่างานเยอะจนหน้ายิ้มไม่ออกเลย ครับแม่ใหญ่ ขอบคุณแม่ใหญ่นะครับ ผมไปทำงานต่อก่อนนะครับ คุณหญิงไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ พีระเดินออกจากห้องไปทันที มินตราไม่ได้หันไปมองแต่ฟังจากน้ำเสียงนั้นบอกได้ว่าเขาไม่พอใจอะไรหรือใครสักอย่าง อาจจะเป็นเพราะลูกไม่อยากให้คุณกิตได้มีเวลาเล่นกับลูก ในเมื่อเขาต้องการที่จะอยู่กับคนรัก และลูกตามลำพังเท่านั้น ป่วยการจะคิดหรือระแวงในตัวเขา จึงหันมาหาคุณกฤษ ที่กำลังอุ้มลูกน้อยออกไปที่สนาม เพราะทั้งสองไม่ได้เจอกันมา2 เดือนกว่า เธอรู้ดีว่าคุณกฤษต้องคิดถึงหลานแน่ๆ ในเมื่อเคยเล่นด้วยกันทุกวี่ทุกวัน นับตั้งแต่หลานเกิดมาเลยก็ว่าได้ ดูท่าน้องพีจะรักคุณกิตจังเลยนะคะ ไม่ยอมห่างจากตัวเลย มินตรามองสองลุงหลานที่วิ่งเล่นกันอยู่ในขณะนี้ ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มอย่างมีความสุข ก่อนจะหันมาหาสาวสูงศักดิ์ที่นั่งอยู่บนพื้นหญ้าไม่ห่างกัน น้องพีจะเล่นกับคุณกิตแบบนี้ทุกวันค่ะ คุณกิตไปไหนกลับมา ก็จะมีของฝากมาให้น้องพีเสมอไม่เคยขาด ยิ่งเป็นของเล่นด้วยแล้ว คุณกิตซื้อมาจนเต็มบ้านเลยค่ะ เบลน่ะไม่ค่อยได้ซื้อให้ลูกหรอกค่ะ มินตาตอบออกไปเหมือนอย่างที่ตัวเองรู้สึก และเป็นความรู้สึกที่ทำให้เธออารมณ์ดีได้มากในวันนี้ เมื่อคิดถึงทุกครั้งที่กิจหยิบยื่นน้ำใจให้ลูกน้อย ผ่านของกินของเล่นและเสื้อผ้ามากมาย มาโดยตลอดเกือบ2 ปีพลอยทำให้คิดว่าถ้าเขามีลูกเป็นของตัวเอง คงจะยิ่งรักกว่าอะไรทั้งหมด ผิดกับผู้ชายบางคนที่ไม่คิดจะมีลูก พอรู้ว่าลูกเกิดมา กลัวคนจะตำหนิ เลยต้องรีบไปรับมาเลี้ยงด้วยเงิน แต่ไม่ใช่เพราะความรัก จบตอน 26 ค่ะ รอติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ